วันนี้พาทุกท่านไปดูวิธีการเปลี่ยนกระจกไฟหน้าของรถมอไซค์เรานะครับทุกท่านนะ
ส่วนกระจกโคมไฟหน้าแก้ปัญหาไฟหน้าไม่สว่าง โคมไฟหน้าหมองนะครับทุกท่านจริงๆแล้วณปัจจุบันนี้นะครับ
ซึ่งกระจกไฟหน้าที่มันเหลืองมันหมองนะครับ มันสามารถทำการเปลี่ยนได้นะครับทุกท่านนะ
เลน อ่าไม่ใช่เลนสิกระจกไฟหน้าเนี่ยมันมีแยกขายนะแต่มันเป็นของเทียมนะครับเราก็ไม่รู้หรอกว่าใช้ไป
ก็วิธีการเปลี่ยนนะครับเราก็ใช้ไดร์เป่าผม เครื่องเป่าลมร้อนนะในการทำให้
กี่เดือนกี่ปีมันจะเหลืองมันจะหมองแต่มันมีวิธีการเปลี่ยนนั่นก็คือเราใช้
พลาสติกนะมันยืดมันอ่อนตัวมันให้ตัวได้นะครับ
อ่าไดร์เป่าผมไดร์ร้อน
ทีนี้เราก็
เครื่องเป่าลมร้อนนะเป่าให้กาวมันละลายนะให้กาวมันย้วยมันอ่อนตัวแล้วก็ทำการงัดขึ้นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละ
ทำการงัดออกมาเลยเพราะว่า ข้างในมันเป็นกาวมันเป็นซิลิโคนนะเมื่อกาวหรือว่าซิลิโคน
นะเวลาที่เรางัดขึ้นอ่าระมัดระวังเรื่องของอันตรายด้วยนะ
โดนความร้อนมันก็จะอ่อนตัวมันก็จะย้วยนะครับทุกท่าน
อ่าทีนี้เราเป่าให้ร้อนโดยรอบให้สม่ำเสมอกันนะครับ
หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆทำการงัดแงะขึ้นอย่างที่
แล้วเราก็ทำการงัดขึ้นแบบนี้
ทุกท่านได้เห็นในขณะนี้นะครับทุกท่านนะ
นะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยเรางัดให้ดูกันสดๆเลย
อ่าทีนี้เราก็พยายามใช้ไดร์เป่าผมหรือว่าเครื่องเป่าลมร้อนพยายามลม
นะครับทุกท่าน นะ เป่าไปด้วยนะครับงัดไปด้วยนะครับอ่ามันไม่แตกนะครับ
อ่าให้มัน ร้อนทั่วถึงเสมอกันทั้ง
เพราะว่า มันโดนความร้อนแล้ว
โคมนะอ่าเราก็จะเป่า
นะครับ ย้วยนะครับทีนี้
แล้วก็งัดง้างออกนะครับตรงนี้
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวรับชมอีกทีหนึ่งก่อนสอบถาม
นะครับ อ่าเมื่อเราทำการงัดออกมาแล้วนะครับนี่นะเราก็จะทำการเปลี่ยนฝาเลนใสตัวใหม่นะครับทุกท่าน
ที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือเลนส์ ใสเลนส์แก้วเลนส์กระจกของชุดโคมไฟหน้าอ่าที่เราทำการซื้อมาเปลี่ยนก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละ
ฝาเลนใสหรือว่าตัวกระจกด้านหน้าตรงนี้นะครับมันก็จะมี
นะครับเมื่อกี้เราได้ทำการใช้ไดร์เป่าผมเป่าให้กาวมันละลายให้กาวมันอ่อนตัวแล้วก็
อ่าเป็นของเทียมแยกขายทุกรุ่นนั่นแหละนะครับมันมีขายแล้วณปัจจุบันนี้นะครับ ทุกท่านนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่ามันเป็นของเทียมนะครับ
ทำการงัดง้างขึ้นมานะครับทีนี้
ทุกท่านนี่นะความใสมันแตกต่างกันชัดเจนเลย
นะครับขั้นตอนการประกอบก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับทุกท่านนะ
นะครับทุกท่านอ่าอันนี้
อ่าก็ให้เราทากาวนะกาว
ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่
ทาประเก็นเรานี่แหละนะหรืออาจจะใช้ซิลิโคนก็ได้ทาเข้าไปที่
ไม่อยากจะทำการเปลี่ยนโคมไฟใหม่เพราะว่าของแท้มันแพงของเทียมมันก็ไม่รวมแสงแสงมันกระจายมันฟุ้งนะครับ
ตามร่องของโคมไฟหน้านะหลังจากนั้นก็ ทำการดันเลนส์ตัวใหม่เข้าไปก็
ก็เอาวิธีนี้ไปใช้ก็แล้วกัน
อ่าแค่นั้นเองนะทากาวอย่าไปทาเยอะนะทาแค่ป้องกันไม่ให้น้ำมันซึมเข้าก็พอ
นะครับทุกท่านเอา นะครับในขั้นตอนของการเปลี่ยนนั้นเดี๋ยวเราจะมีคลิปยาวมาแนะนำเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะอันนี้ก็
นะครับทุกท่านนะก็ อ่าเพียงแค่นี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับสำหรับการ
พูดเป็นคลิปสั้นมาก่อนนะครับเราเป็นคลิปสั้นก่อนในส่วนของคลิปยาวมันก็จะมีข้อควรระวังมีวิธีการ
เปลี่ยนเลนส์อ่าการเปลี่ยนกระจกโคมไฟหน้านะเอายังไงเดี๋ยวจะมีคลิปยาวมาอธิบายให้ท่านรับฟังอีกรอบหนึ่งนะครับทุกท่านนะ
รายละเอียดต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องครับ